สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นและก็น่าสนใจเราจะหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังผ่าน OMK Podcast อย่างแน่นอนนะครับและในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวของค่าย Mystic Story นะครับที่ตอนนี้เนี่ยได้มีการคอนเฟิร์มว่าซูยอนนะครับจาก Girl Planet เก้าเก้าเก้า เนี่ยจะได้มีการเข้าร่วมกับวง Rookie ที่เพิ่งเดบิวต์ไปนั่นก็คือ Billlie นั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยทางค่ายนะครับได้มีการยืนยันมาแล้วว่าจะมีการเพิ่มซูยอนนะครับเข้าไปในวง Billlie อย่างแน่นอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยทางค่ายก็ได้มีการเปิดเผยชื่อ stage name นะครับหรือว่าชื่อใหม่ของซูยอนเนี่ยในการทำกิจกรรมร่วมกับวง Billlie อีกด้วยนะครับค่าย Mystic Story นะครับได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเกี่ยวกับการเข้าร่วมเป็นสมาชิกวง Billlie ของคิมซูยอนผู้เข้าแข่งขันจากรายการ Girls Planet เก้าเก้าเก้า นะครับหลังจากที่มีข่าวลือมานะครับว่าซูยอนเนี่ยจะได้เป็นหนึ่งใน line up ที่จะได้เดบิวต์กับวง Billlie นะครับแต่พอมีการปล่อย เอ็ม วี เพลงแรกของ Billlie ออกมานะครับกลับไม่มีซูยอนอยู่ในนั้นนะครับแฟนคลับหลายๆคนนะครับก็เลยเกิดความสงสัยนะครับตอนนี้เนี่ยทางค่าย Mystic Story นะครับได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าจะมีการเพิ่มซูยอนเข้าไปอย่างแน่นอนนะครับโดยในวันที่ สิบเก้า นะครับก็คือวันนี้นี่เองนะครับที่ทางค่ายเนี่ยได้มีการแจ้งออกมาผ่านสื่อของเกาหลีนะครับเป็นข้อความประมาณว่าคิมซูยอนที่แสดงความสามารถได้อย่างโดดเด่นในรายการ Girls Planet เก้าเก้าเก้า จะเปลี่ยนชื่อในการทำกิจกรรมเป็นชื่อว่าชอนนะครับและจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ป Billlie นอกจากนั้นนะครับทางค่ายเนี่ยก็ยังได้เปิดเผยถึงการตัดสินใจนะครับที่เกิดขึ้นเป็นข้อความประมาณว่าหลังจากจบการออกประกาศของรายการ Girls Planet เก้าเก้าเก้า เราได้มีการประชุมปรึกษากันหลายครั้งถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเปิดตัวของชอนหรือว่าคิมซูยอนนั่นเองนะครับในฐานะสมาชิกอีกคนหนึ่งของวง Billlie โดยเราจะได้พูดคุยร่วมกับสมาชิกทุกคนในวงรวมถึงชอนซึ่งการตัดสินใจในเรื่องนี้เกิดขึ้นจากความตั้งใจที่จะตอบแทนความรักและการสนับสนุนที่ได้รับการเข้าร่วมจากการแข่งขันในรายการให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อันนี้ก็เป็นทางอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางค่ายนะครับได้มีการชี้แจงว่าซูยอนเนี่ยจะตัดสินใจเข้าร่วมวงนะครับหลังจากที่มีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วเพราะว่าอยากจะตอบแทนแฟนคลับนะครับที่ให้การสนับสนุนซูยอนหรือว่าชอนเนี่ยอย่างมากเลยนะครับในรายการ Girls Planet เก้าเก้าเก้า เนี่ยตั้งแต่แรกจนรายการเนี่ยจบลงนะครับทางค่ายและก็ซูยอนเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะนำซูยอนเนี่ยเข้าไปเพิ่มเป็นหนึ่งใน line up ที่จะเดบิวต์ร่วมกันกับวง Billlie นะครับและก็นอกจากนั้นนะครับทางค่ายเนี่ยก็ยังได้มีการพูดถึงกำหนดการเข้าร่วมการทำกิจกรรมระหว่างซูยอนด้วยนะครับในขณะนี้ซูยอนหรือว่าชอนเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการฝึกซ้อมอย่างจริงจังสำหรับการเดบิวต์อย่างเป็นทางการร่วมกับวง Billlie นะครับและในตอนนี้นะครับซูยอนเองก็ยังสร้างความเป็นทีมเวิร์คที่แข็งแกร่งให้กับสมาชิกคนอื่นๆเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับในวง ซึ่งสมาชิกทั้ง เจ็ด คนก็กำลังอยู่ระหว่างการบันทึกเสียงเพื่อที่จะอัดอัลบั้มชุดใหม่ของ Billlie นะครับ โดยอัลบั้มนี้เนี่ยก็จะมีซูยอนหรือว่าชอนเนี่ยเพิ่มเข้าไปอย่างแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าซูยอนนะครับจะไม่ได้เข้าร่วมทำกิจกรรมในมินิอัลบั้มแรกที่มีชื่อว่า The Village of Perception Chapter วัน นะครับของวง Billlie เนี่ยแต่เธอก็ยังได้เตรียมตัวที่จะมาทักทายแฟนๆ ผ่าน stage พิเศษที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังเตรียมการจัดสร้างแล้วก็ฝึกซ้อมการแสดงใน stage พิเศษนี้อยู่นะครับ ทางค่ายนะครับก็ยังมีการขอให้แฟนคลับเนี่ยเฝ้ารอแล้วก็ให้ความสนับสนุนกับวง Billlie ที่มีสมาชิกครบทั้งหมด เจ็ด คนนะครับ โดยจะมีซูยองหรือว่าชอนรวมเข้าไปด้วยนะครับ ยังไงก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับสำหรับการกลับมาอย่างเป็นทางการของวง Billlie ที่มีซูยอนหรือว่าชอนเนี่ยเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกร่วมกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนคลับซูยองตั้งแต่รายการ Girls Planet ไนน์ไนน์ มาแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่ซูยอนเนี่ยจะได้มีการเดบิวต์อย่างเป็นทางการสักที ฝันของซูยอนก็จะเป็นจริงแล้วนะครับ เราก็มารอสนับสนุนซูยอนแล้วก็เพื่อนๆร่วมวง Billlie ให้ประสบความสำเร็จเป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีชื่อเสียงในวงเกาหลีกันนะครับทุกคนใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้เด็กๆวง Billlie ไปด้วยกันนะครับทุกคน สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ OMK Podcast ของเราด้วย หากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่เกี่ยวกับ Billlie นะครับ เราจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอน ยังไงก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรา สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ